สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ กลับมาพบกับช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นกับการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศในสายแผ่นดินระหว่างมหิดลวิทยานุสรณ์และศึกษานารีกับโจทย์สุดท้าทายเรือกระมังพลังน้ำแข็งแห้ง ซึ่งกติกาในวันนี้ก็คือผู้เข้าแข่งขันจะต้องให้น้องๆที่ตัวเองเลือกเอาไว้ขับเรือที่ใช้พลังงานจากน้ำแข็งแห้งลงไปในสระเพื่อทำการเก็บตุ๊กตาทั้งหมด4ตัวตัวละ5คะแนนนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ต้องมาเอาใจช่วยทางฝั่งมหิดลวิทยานุสรณ์ในการสับประยุทธ์กันก่อนเลยครับ
มาที่ห้องปฏิบัติการขนาดใหญ่ของเราเลยนะครับโอ้โหเต็มความจุตรงนี้เลยนะฮะ นี่คือมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับการทดลองตรงนี้ของเราคือน้องใยไหมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อมจะลงน้ำพร้อมจะลงเรือหรือยัง พร้อมแล้วนะเตรียมใจมาเปียกหรือว่าเตรียมใจมาเอาตุ๊กตาคะ
เตรียมใจมาเปียกค่ะ
เอ้ยมั่นใจในตัวมหิดลวิทยานุสรณ์มาก
แหมตอนนี้กำลังใจของน้องใยไหมนี่ถือว่าดีอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าพอลงเรือแล้วจะเป็นอย่างไร และตอนนี้น้องๆทีมมหิดลนี่ก็ทำการเตรียมบรรจุน้ำแข็งแห้งที่ทางรายการกำหนดเอาไว้ให้10 กิโลกรัมเข้าไปในระบบที่ประดิษฐ์เอาไว้ทั้ง2ระบบนั่นเองครับ โดยในระบบแรกจะใส่ลงไปในท่อ PVC ที่สัมผัสกับน้ำในสระโดยตรงครับและอีกระบบหนึ่งนั้นจะบรรจุในถังแก๊สเพื่อใช้ในการปั่นใบพัดให้เกิดการเคลื่อนที่เมื่อน้องใยไหมดึงคันโยกลงเรือก็จะแล่นไปได้อย่างสบายนั่นเองครับ และเมื่อทำการสอนวิธีการขับเรือให้กับน้องใยไหมเรียบร้อยแล้วนั้นก็พาน้องลงเรือแล้วครับโดยเราก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมความปลอดภัยเป็นอย่างดีครับซึ่งเมื่อเริ่มทำการสับประยุทธ์แล้วนั้นน้องๆผู้เข้าแข่งขันนี่จะไม่สามารถบอกอะไรให้กับน้องใยไหมได้อีกแล้วนั่นเองครับ
พร้อมนะครับ สับประยุทธ์ครับ ไปเลย เอาละครับ
เริ่มกันแล้วครับกับการขับเรือกระมังพลังน้ำแข็งแห้งซึ่งแก๊สที่เห็นนี่ก็เกิดจากน้ำแข็งแห้งในท่อใต้น้ำและที่ถูกปล่อยออกมาให้หมุนใบพัดนั่นเองครับซึ่งในช่วงแรกนี่การเคลื่อนที่ของเรือนี่ใช้ได้ทีเดียวครับ
ครับไม่รู้จะทันเวลาหรือเปล่านะครับรู้สึกจะไปเก็บตัวแรกก่อนเลยนะ
ลมไม่ได้ช่วยเลย
พี่แจ็คอยากได้ตัวนี้
น่าจะแก๊สข้างล่างมากกว่า
จะเห็นว่าลูกศรที่ติดอยู่นี่ช่วยในการบังคับทิศทางของเรือได้ง่ายทีเดียวครับ
ตัวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่งจะเก็บได้ไม่ได้ครับจะเลยไหมฮะโอ้โหมันนิ่งๆเนิบๆเลยนะครับ
ครับผม
คว้าตัวที่หนึ่งมาแล้วสบายสบา
โอ้โหในที่สุดก็สามารถคว้าตุ๊กตาตัวที่1ได้อย่างสบายสบายครับจากกลไกการขับเคลื่อนที่ต้องยอมรับว่ามีประสิทธิภาพมากทีเดียวครับและเมื่อชะลอเรือก็เพียงแค่ดึงคันโยกขึ้นใบพัดก็จะหยุดหมุนทำให้สามารถคว้าตุ๊กตาได้อย่างสบายรับไปก่อน5 คะแนนครับ
อันนี้เขาเรียกว่า ชิวๆครับเราดูตัวบังคับนะฮะตอนบังคับไปตีโค้งยังไงฮะ
แหมเนื่องจากไม่สามารถบอกอะไรน้องๆได้นี่ก็ได้แต่ส่งสัญญาณมือและลุ้นให้เก็บตุ๊กตาตัวต่อไปให้ได้นั่นเองครับ
น้องใหญ่ไหมเริ่มตีโค้งแล้วนะครับโค้งกลับมาครับโค้งกลับมา
โอ้โหดูเหมือนว่าน้องใยไหมนี่จะเอาจริงเอาจังและมีสมาธิในการช่วยพี่ๆมากนะครับเนี่ยและถ้าช้าเกินไปน้ำแข็งแห้งที่ใส่ก็อาจจะหมดก่อนได้นะครับ
ไปตามขอบเลยนะฮะไปตามขอบเลยนะครับ
โฟมที่ติดมากับกระมังนี่ช่วยให้เรือไม่โคลงเคลงเลยครับต้องยอมรับครับว่าการออกแบบนี่ถือว่าใช้ได้ทีเดียว
ตัวที่สองครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วและโอ้โหดูนิ่งๆเนิบๆสบายๆครับได้คว้าตัวที่สองไปแล้ว
ครับผม ดีมากดีมากเก่งมาก
เอาละดูสิว่าตัวที่สามจะเลือกตัวไหนครับ
ไปเลยลูกตัวที่สามตัวไหนตัวที่สาม
ตัวนี้นะเอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนโอเค
ตัวนี้ก่อนสะบัดสะบัด
มาดูตัวนี้ครับตัวต่อมานะครับ
เนื่องจากน้ำแข็งแห้งที่อยู่ในระบบเปิดนั้นสัมผัสกับน้ำในสระตลอดเวลาทำให้เกิดการระเหิดของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างดีนั่นเองเรือจึงเคลื่อนที่ได้แบบชิวๆเลยแหละครับ
พี่แจ็คหล่อไหม
จ้า
โอเคไป
มาแล้วครับน้องยายไหมกำลังจะไปถึงครับจะเลยไหมครับ
แค่นั้นแหละ เก็บเลยเก็บเลยเบรกโอเค ค่อยๆดึง อ้าวไม่ต้องรีบ
ได้แล้วครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วตัวแล้วนะครับสามตัวแล้วนะครับมาถึงตัวสุดท้ายครับ
ตัวเดียวลูกเร็ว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  โอ้ยอ่าน
เอาละครับตอนนี้คะแนนสะสมทั้งสิ้น15คะแนนแล้วล่ะครับมาลุ้นกันครับว่าตัวสุดท้ายนี่น้องใยไหมจะทำได้หรือเปล่าครับตอนนี้น้องๆมหิดลนี่คงภาวนาให้น้องใยไหมนี่คว้าตัวสุดท้ายให้ได้เพื่อลุ้นรับ20คะแนนนั่นเองครับ
แล้วโอ้โหพอดีเลยกระเด้งหน่อยกระเด้งหน่อย
ท้าย ตัวสุดท้ายทันไม่ทัน
น้องใยไหมของเรานี่จะขับเรือเข้าไปเก็บได้หรือไม่ครับ
คว้าไปอีกหนึ่งตัวครับ
และในที่สุดก็สามารถคว้าตุ๊กตาตัวสุดท้ายได้สำเร็จครับรับไปทั้งสิ้น20คะแนน ซึ่งการทำงานที่สัมพันธ์กันระหว่างระบบขับเคลื่อนที่อยู่ใต้น้ำทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่เกิดระเหิดได้อย่างต่อเนื่องและระบบใบพัดที่ช่วยในการเคลื่อนที่อีกทำให้เรือนี่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและระบบควบคุมทิศทางก็ทำได้เป็นอย่างดีจนทำให้สามารถเก็บตุ๊กตาได้ทั้งหมด4ตัวด้วยกันรับไปเลย20คะแนนนั่นเองครับ ต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าทีมศึกษานารีจะคว้าคะแนนเต็มไปได้เช่นกันหรือไม่
สายลุงกลัวน้ำไหมคะ
หนูว่ายไม่เป็นนะ
ว่ายไม่เป็นด้วยเอาแล้วครับ
แต่ไม่เป็นไรเพราะอันนี้ลอย
มีชูชีพนะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดหนูตกน้ำหนูจะ
แน่ใจเหรอคะ
เป่านกหวีด
โอ้มีนกหวีดไหนลองดูก่อนเผื่อตกเผื่อตก
โอ้โหตกปุ๊บ
โอเค
ชัดเจนทีมงานกระโจนลงไปช่วยเต็มที่เลยครับผม
ได้เลยค่ะ
เลือกตัวตุ๊กตาลูกจะเอาตัวไหนคะ
ทุกตัวเลย
โอ้ทุกตัวเลยแหม
หนูจะทำให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
ศึกษานารี เอาให้เยอะที่สุดเลยนะ
ดีมากลูกดีมาก
และเห็นบอกว่าโอ้โหการบังคับของพี่เขาซ้ายกับซ้ายขวากับขวาอะไรจะสับสนไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะมันข้างเดียวกัน
อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายใช้ยังไงคะ
เลี้ยวซ้ายก็ดึงซ้าย
ดึงหรือผลัก
ผลักพูดผิด
อ๋อดึงเลี้ยวซ้ายก็ผลักซ้ายเลี้ยวขวา
ผลักซ้าย ค่ะ ก็ผลักขวา
แล้วมือขวาอยู่มือไหน ชัดเจน
แหมต้องยอมรับว่าน้องสายรุ้งนี่เฉลียวฉลาดมากทีเดียวครับซึ่งก็คงทำให้พี่ๆจากศึกษานารีนี่รู้สึกเบาใจขึ้นมาอย่างแน่นอนซึ่งกลไกของทีมนี้นี่อาศัยแรงขับเคลื่อนจากน้ำแข็งแห้งที่ถูกอัดอยู่ในถังแก๊สนั่นเองครับซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะไหลออกมาตามท่อที่ได้วางเอาไว้ซึ่งท่อนี้ก็จะอยู่ใต้ท้องเรือและในส่วนนี้เองก็ทำการเชื่อมติดกับที่บังคับทำให้สามารถบังคับทิศทางได้คล้ายกับเรือหางยาวนั่นเองครับและตอนนี้น้องสายรุ้งก็พร้อมที่จะลงเรือของทีมศึกษานารีแล้วนะครับซึ่งน้องๆก็ต้องบรรจุน้ำแข็งแห้งจำนวน10 กิโลกรัมลงในถังแก๊สนั่นเองครับและทำการเติมน้ำเปล่าลงไปแหมปริมาณของแก๊สที่ออกมานี่ถือว่ามีแรงดันมากทีเดียวครับซึ่งหน้าของน้องสายรุ้งตอนนี้ก็ดูเหมือนจะตกใจกับแก๊สที่ไหลออกมามากๆเลยล่ะครับต่อใจช่วยน้องสายรุ้งกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ต้องรอให้แรงดันถึงค่าที่ต้องการก่อนครับ
ศึกษานารีครับพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
สู้
สับประยุทธ์ครับ
เริ่มเลยครับสำหรับน้องสายรุ้งซึ่งเมื่อเปิดวาล์วแก๊สที่ถูกปล่อยไปตามท่อที่อยู่ท้ายเรือนั้นเรือกระมังลำนี้ก็เคลื่อนที่ไปได้อย่างดีทีเดียวครับ
กำลังจะไปถึงครับจะเลยไหมครับดูเหมือนทิศทางจะไม่ได้ต้องเอื้อมตัวเล็กน้อยนะฮะ
แหมน้องสายรุ้งนี่จะเลือกเก็บตุ๊กตาตรงกลางสระก่อนเลยครับแต่เหมือนว่าตอนนี้นี่เรือจะเลยไปสักเล็กน้อยครับไม่รู้ว่าจะกลับเรือมาได้ทันหรือไม่ แหมน้องๆจากศึกษานารีนี่ดูจะเสียดายตุ๊กตาตัวแรกนี้มากทีเดียวครับ
ต้องกลับมาครับต้องกลับมาครับโอ้โหเลี้ยวกลับก็ยากด้วยนะครับไม่รู้จะเป็นไงนะฮะ
ดีเอากองเชียร์ขอเสียงให้สายลุงหน่อย
ใส่ลุงเก็บไปเลยตัวไหนก็ได้
สายลุงเก็บตัวไหนก็ได้ลูก
ใส่ลุงเก็บตัวไหน
และระหว่างที่ลังเลว่าจะเอาตุ๊กตาตัวไหนดีนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเลยไปทั้งสองตัวแล้วนะครับเนี่ย
ช้ามากเลยอ่ะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้แรงดันของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่เริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับจนเรือนี่เริ่มจะหยุดนิ่งแล้วครับคุณผู้ชม ซึ่งเวลาที่เสียไปนานแบบนี้นี่น่าจะมาจากกลไกการบังคับเรือที่ทำได้ยากนั่นเองครับเพราะหากต้องการจะเลี้ยวขวาจะต้องดันคันโยกด้านมือขวาให้ไปข้างหน้าซึ่งก็จะสับสนกับการเลี้ยวของคันบังคับทั่วไปนั่นเองครับ และด้วยความที่แรงดันของแก๊สเริ่มลดลงนั้นแม้ว่าตุ๊กตาจะอยู่แค่ตรงหน้านี่ก็ไม่สามารถเข้าไปหยิบมันได้นั่นเองครับไม่รู้ว่าทางศึกษานารีนี่จะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไรครับ ซึ่งเหตุผลที่แรงดันของแก๊สในถังลดลงอย่างรวดเร็วนั้นก็เพราะว่าในถังแก๊สนี่เป็นระบบปิดนั่นเองทำให้น้ำที่ใส่ไปเพื่อช่วยให้แก๊สคาร์บอนไดระเหิดนั้นเกิดอุณหภูมิที่ลดต่ำลงจนไม่สามารถเร่งปฏิกิริยาดังกล่าวได้นั่นเองครับทำให้มีจำนวนแก๊สออกมาน้อยและทำให้เรือไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อได้นั่นเองครับ จึงทำให้น้องๆนี่ต้องตัดสินใจเริ่มต้นใหม่นั่นเองครับ
มันผิดพลาดใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีแล้ว
พลาดนิดหน่อยใช่ไหม
ซึ่งวิธีแก้ไขปัญหาในตอนนี้ก็คือการต้องเติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อทำให้อุณหภูมิในถังนี่สูงขึ้นทำให้เกิดการระเหิดของแก๊สกลับมาได้อีกครั้งนั่นเองครับ แต่การแก้ปัญหานี้นี่ถือว่าแก้ได้เพียงเฉพาะหน้าเท่านั้นครับเพราะเลือกถังแก๊สที่เป็นระบบปิดนั้นทำให้อุณหภูมิภายในลดลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องทำให้การระเหิดของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่ทำได้น้อยลงเรื่อยๆนั่นเองครับ และตอนนี้ก็ได้รอให้ความดันภายในถังสูงขึ้นตามที่วัดค่าไว้แต่เวลาในการทดลองนั้นมีเพียง20 นาทีเท่านั้นครับ
พร้อมนะครับ
โอเคเอาเลยนะเอาเลยเอาเลยดีกว่า
สัประยุทธ์ครับ ไปเลย ยังเดินหน้าต่อไปนะครับแต่ว่าเวลาเขามี
เอาอย่างที่บอกอย่างที่บอก
จำกัดนะ
เอาละครับตอนนี้เรือทำท่าว่าจะมาตรงทีเดียวครับมุ่งหน้าสู่ตุ๊กตาตัวแรกแล้วครับ
ได้แล้ว
ตัวนี้จะได้ไหมครับ
ชนไปก่อนชนไปก่อนไม่เป็นไร
ดูนะฮะมาลุ้นกันนะครับตัวแรกครับมาครับได้ไม่ได้ครับ
เยี่ยมมากปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ได้หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
ได้ไหมได้ ได้
โอ้โหในที่สุดก็สามารถทำสำเร็จจนได้ครับรับไปก่อน5คะแนนมาลุ้นกันต่อครับอ้าวแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นี่เรือจะมาติดที่ขอบสระอีกแล้วเหรอครับ ซึ่งปัญหาเดิมที่เกิดขึ้นก็คือวิธีการบังคับเรือที่ออกจะสับสนนั่นเองครับซึ่งไม่รู้ว่าน้องนี่จะสามารถวนออกมาจากจุดอับตรงนี้ได้หรือไม่และจากแรงดันของก๊าซที่เห็นตอนนี้ก็ยังมีเยอะอยู่ครับก็ไม่รู้ว่าน้องสายรุ้งจะสามารถบังคับเรือออกมาได้ทันเวลาหรือเปล่าครับ
7 6 5 4
ยังไงก็ได้
3 2 1
แม่ในที่สุดเวลานี้ก็หมดลงแล้วล่ะครับซึ่งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดจากการที่เสียเวลาไปมากในการบังคับเรือนั่นเองครับทำให้แรงดันของแก๊สไม่เพียงพอในการเคลื่อนที่ซึ่งจากความพยายามในการบังคับเรือที่ยากและสับสนของเรือลำนี้นั้นทำให้น้องๆจำเป็นต้องเริ่มกลไกใหม่ทั้งหมดและในครั้งที่2นี้หลังจากได้ตุ๊กตาตัวแรกเรือก็ยังมาติดอยู่ที่ขอบสระอยู่ดีทำให้ต้องรับคะแนนไปเพียงแค่5คะแนนซึ่งน้องสายรุ้งนี่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วจริงๆครับและตอนนี้ทางมหิดลนี่จึงมีคะแนนนำอยู่ถึง15คะแนนก็ต้องมาลุ้นคะแนนในส่วนของกรรมการกันต่อละครับ
ครับสำหรับโรงเรียนมหิดลนะฮะเครื่องอุปกรณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะดูซับซ้อนนิดนึงมีใบพัดมีอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์จะเยอะมากตอนแรกคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาหรืออะไรอย่างงี้นะครับซึ่งโดยรวมแล้วก็ออกมาโอเคเลยล่ะครับผมโรงเรียนศึกษานารีนะครับผมตอนแรกคิดว่าจะดูแบบไหลลื่นหรืออะไรเงี้ยแต่ก็มีอุปสรรคแล้วก็แก้ปัญหาหลายอย่างเลยใช่ไหมครับพี่ก็ถือว่าให้การแสดงนำเสนอเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าหนูมีไอเดียที่ดูแล้วคณะกรรมการไม่เบื่อนะครับ
ในส่วนของผมก็จะขอพูดในเรื่องของความสมบูรณ์ในการประกอบเรือแล้วก็การแล่นการแข่งขันนะครับ ทางด้านมหิดลนุสรณ์เนี่ย มีองค์ประกอบที่ค่อนข้างจะครบเครื่องมากกว่านะครับคือมีการทรงตัวที่ดีนะครับระบบขับเคลื่อนเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับการบังคับทิศทางก็ดีมากนะครับในส่วนของศึกษานารีเนี่ย การทรงตัวเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า ระบบขับเคลื่อนเนี่ยอาจจะสู้ทางมหิดลไม่ได้นะครับแล้วก็ เรื่องระบบบังคับทิศทางเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงเพราะว่าจากการแข่งขันเนี่ยจะเห็นว่ามัน น้องเขาจะบังคับทิศทางไม่ได้เลย
วันนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าไอ้ตรงถ้าเกิดดูรูปร่างของตัวเรือเนี่ยทางมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยจะได้เปรียบกว่า เนื่องจากว่าตัวเรือเขาเนี่ยใช้ความประณีตในการประดิษฐ์การบังคับเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเหมือนขับรถด้วยพวงมาลัยธรรมดา แต่ทางศึกษานารีเนี่ย จะเห็นได้ว่าน้องที่ขับจำเป็นต้องใช้สมาธิสูงพอสมควรนะเพราะว่ามันตรงข้ามกับทิศทางที่เขาเรียนการปั่นจักรยานนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยทำให้ขับลำบากหน่อยระบบขับเคลื่อนเราก็อยู่ได้ประมาณ 5-7 นาทีนะครับซึ่งถ้าเกิดเรือมันไปช้าเกินไปเนี่ยอาจจะไม่พอกับการเก็บตุ๊กตาทั้งหมดนะครับ
เรื่องการนำเสนอเนี่ยผมต้องบอกว่าผมชอบศึกษานารีมากนะฮะผมว่ามีอะไรที่ดึงขึ้นมาเป็นความแปลกใหม่นะครับผมก็ไม่คาดคิดเนี่ยน้องยืนกันตรงนี้เนี่ย พอสักพัก น้องเนยเดินขึ้นมาก็เต้นแล้วผมก็เฮ้ยอะไรวะคนละอารมณ์กันเลยใช่ไหมครับเรียกว่าสนุกตลอดเวลาเลยตรงนี้ผมชอบนะฮะมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยผมชอบรายละเอียดทุกๆอย่างที่คุณใส่เข้ามานะครับ แต่บางอย่างเนี่ยมันนิ่งตลอดเลยนะครับ power ในการที่จะนำเสนอนะครับว่าคุณอินกับเนื้อหาแค่ไหนไม่ใช่มายืนพูดธรรมดามันไม่มีโทนเสียงสูงต่ำตรงนี้เลยทำให้บางครั้งเนี่ยมันดูเนื้อหาที่ดีๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้มัน น่าติดตามมากสักเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดเข้ารอบถัดไปต้องปรับปรุงนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
และก็ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าทีมใดจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับ
มหิดลวิทยานุสรณ์ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะโอ้โห น้ำแข็งแห้งของเราจะแย่อยู่แล้วน้ำแข็งแห้งของเราโอ้โหดีใจกันขนาดนี้นะครับรับทุนการศึกษา 10,000 บาท ส่วนวันนี้ศึกษานารีสร้างความประทับใจเยอะแยะมากมายนะครับเอารับทุนการศึกษาก่อน 5,000 บาทครับ ไม่โดนครับอยากดูเขาต่อยรอบไหม นะเอาลองส่งหน่อยมีเพลงอะไรเงี้ย
แจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจว แจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อบะหมี่แจวเรือไปซื้อบะหมี่ขอเชิญศึกษานารีลุกขึ้นมาแจวแจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจวแจวแจวจำจึง
น้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจว
ใส่กันเต็มที่เลยนะครับต้องขอบคุณทั้งสองทีมด้วยครับ ขอขอบคุณนะครับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับที่ได้สร้างสรรค์และผลิตรายการดีๆแบบนี้นะครับสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ ขอบคุณแบรนด์ซุปไก่สกัด True Move S 3G Plus ไทยประกันชีวิตและเครื่องใช้ไฟฟ้า Electrolux ด้วยครับ ส่วนชุดพิธีกรในวันนี้ครับจาก Workroom FQNL และ Billion Dollar นะครับรวมทั้งคุณผู้ชมครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังรายการวิทยาสัพยุทธ์เพื่อศึกษาเรื่องราวนะครับดูย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ www.witthaya.tv นะครับหรือว่าใครอยากจะร่วมสนุกกับรายการนะครับมีกิจกรรมให้ร่วมมากมายนะครับไปที่ Facebook ของเราได้เลยที่ www.facebook.com/witthayatv นะครับเอาล่ะวันนี้วิทยาสัพยุทธ์ลาไปพร้อมกับความสนุกสนานความสำเร็จของทั้งสองทีมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ที่ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศจนได้ครับ สัปดาห์หน้าจะพบกับการชิงชัยของศึกสายเลือดจากจังหวัดเพชรบุรีกับโจทย์สุดท้าทายใช้หนังยางตัดของวิทยาสัประยุทธ์ห้ามพลาดนะครับ
เราเนี่ยจะได้แนวคิดมาจากกิโยตินนะครับกิโยตินเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับประหารชีวิตนักโทษนะครับ
สัประยุทธ์ครับ
กลไกของเราจะเปลี่ยนจากการยิงก้อนหินเป็นใบมีดแทน
สัประยุทธ์ครับ